โอ้ยมากันแล้วมากันแล้วไปไหนกันน่ะ ไปไหนอะ ไปไหนอะเอาไปโลดแล้ว เอา วิ่งต่อดิ ฮะ ชอบไม่ใช่ไง ชอบไม่ใช่ไง ไปดีเนี่ยน้ำใสดี หาป้านีเลยไปหาป้านีเลยเร็ว <laughs> ออกมาเล่นน้ำกันป้านี อุ้ยข้างหน้าจะท่วมไหมคะเนี่ย หนูว่าหนูจะไปตลาดซะหน่อย อ๋อ นี่ดีเทล สนุก พี่หมีเอามาเล่นไหมลูก พี่หมีแล้วป้านีน้ำเข้าในบ้านไหมคะเนี่ย
ข้าวในครัว
เข้าถึงในในครัวเตี้ยใช่ไหม
ในครัวเตี้ยห้องน้ำอ่ะเตี้ย
อ๋อโอเค
ไปหมดเลยที่ที่ก็วิทย์อยู่เรื่อย
ทีเทลออกมาสิ ทีเทลออกมาสินี่คนนี้ชอบเลยเล่นน้ำเนี่ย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 
ๆวอลเลย์บอลอยู่คนเดียว
เหรอคะ อ๋อลงน้ำทำไมนะ
ปูไม่ปูไม่อยู่
ปูไปซ้อมค่ะ ทีเทลทีเทลหาปนีลูก
นี่อะไรนะ
ทีเทล
คนไทยไม่มีเรียกยากอะ
ชื่อเอียงเทลเลย เรียกไอ้เปียกก็ได้ค่ะเปียกพี่เปียก
อิจฉาเหรออิจฉาเหรอ
สอรี่ฉาปนีโอ้โหน้ำ ปูนัดลัดทุ่งวันนี้สวัสดีค่ะ คุณมาริไปไหนมา
ไปซ้อมมา
กลับเข้ามาถึงกี่โมง
<laughs> เกือบสี่ทุ่มแล้วเนี่ย
น้ำท่วมหนักหนาเหรอ
ใช่
แล้ว
หนัก
กำลังจะให้พี่ไปไหน
ไปขับรถไปดูหน้าหน้าหมู่บ้านมีคนรอเข้าบ้านเมื่อกี้ก็ให้เขายืนไอ้นี่มาข้างรถอ่ะ
นี่พี่ปูเป็นคนน่ารักนะให้เขายืนเกาะบันไดข้างรถมานะคะ เดี๋ยวพี่นัทจะเอารถกระบะพี่นัทลุยน้ำออกไปดูหน่อย
เพราะว่า น้ำตรงซอยตรงกลางมันสูงมาก
อ๋อน้ำสูงมาก อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะได้ช่วยเหลือคน เยอะน้อยขนาดไหนให้ปูกินข้าวไปก่อนส่วนนัทอะเออเออกินอิ่มแล้วเดี๋ยวนัทไปช่วยผู้คนก่อน นี่ฮะขณะนี้หน้าบ้านเรานะ ปกตินี่คือถนนที่ทำใหม่ก็น้ำเมื่อกี้ตอนเย็นไอ้เจ้าพวกตัวเล็กวิ่งเล่นกันเดี๋ยวนะตัดคลิปให้ อันนี้ไฟสูงหรือไฟต่ำเนี่ย คือข้อดีของไททันมันจะสามารถ ปรับได้นะ แต่ถ้าเป็นปาเจโร่มันจะปรับอัตโนมัติ ซึ่งนั้นไม่ชอบหรอก เราชอบอัตโนมือมากกว่า ไปเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าเราจะช่วยเหลือเพื่อนร่วมหมู่บ้านยังไงกันได้บ้าง ปิดดูบ้านก่อน อันนั้นก็คือรถของหมู่บ้าน เขาก็เร่งพยายามจะระบายน้ำออก เนี่ย ตรงนี้ยังท่วมอยู่ ออกมาจนถึงตอนนี้แล้ว ยังไม่เห็นมีคนเดินเข้าหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวลองไปดูตรงข้างหน้าซอยก่อน แต่มีรถข้างหลังตามออกมาค่อนข้างเร็ว ไปดูก่อนมีคนติดค้างอยู่ด้านหน้าเยอะไหม แต่บางคันถ้ามันมันไม่สูงอ่ะ มันหมายถึงถ้ารถมันไม่สูงอ่ะ มันก็ต้องขับเร็วหน่อยอ่ะ ไม่งั้นเครื่องก็ดับอ่ะนะ ตรงนี้ท่วมสูงมากๆนะคะ ท่วมสูงสุดๆเลย นัทกำลังคิดว่าควรจะไปตรงนู้น เดี๋ยวถามพี่เขาก่อนว่าจะไปไหนหรือเปล่า พี่ไปไหนปะคะ จะเข้าข้างในปะคะ ขึ้นกระบะหนูไหม อยู่ตรงนี้นะ โอเค ค่ะ นี่นะคะ น้ำท่วมหนักมากจริงๆ ใช่
โอ้ตั้งแต่บ่ายสองอ่ะ ใช่
แล้วตกหนักด้วยตกหนักมาก
นี่ตั้งแต่บ่ายสองอ่ะ
มีใครจะเข้าข้างในหมู่บ้านอีกไหมคะ ก็รับมาชุดแรกแล้วหนึ่งชุดนะ
ไม่เหลือ ไม่เหลือ
บายบายกล้องหน่อยทุกคน สนุกจังเลย ตอนนี้ก็ส่งชุดที่หนึ่งเกือบครบแล้วนะคะ เหลืออีกหนึ่งท่านไปซอยยี่สิบหกนะคะ ไปซอยยี่สิบหก อันนั้นคุณลุงบ้านหัวมุมแน่เลย โอ้ยท่วมสุดๆ ทะเลกรุงเทพของจริง ระบายน้ำนะ อันนี้ก็คือเที่ยวสุดท้ายที่จะเข้ามาส่งนะ ทุกคนอยู่บริเวณบ้านเราหมดเลย แปลว่าเป็นนิมิตหมายอันดีว่าเราควรจะ กลับเข้าบ้านนอนได้แล้ว <laughs> มีคนอยากให้ไปส่งหน้าหมู่บ้านด้วยไม่ทันแล้วนะ หน้าตาดูเป็นคนดีขึ้นมานิดหน่อยอะ พอดีพี่เขาจะเอาหมาออกไปข้างนอกนะคะ ก็เลยเดี๋ยวออกไปส่งอีกรอบ เพราะเมื่อกี้มีคนเดินออกไปลุยน้ำออกไปเนาะ งั้นก็เป็นว่าออกไปส่งอีกรอบนึง แล้วก็เผื่อรับใครเข้ามาได้อีกรอบนึง แล้วก็เข้าบ้านนะคะ เพราะว่าปูกี้รออยู่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะคะ น้ำก็ยังไม่ลดเลย แต่ว่าเราก็ได้ช่วยคนโบกให้เขากลับบ้านได้นะคะ เราก็ถือว่าได้ทำบุญมีความสุขเนาะ นี่นะ น้ำยังไม่ลดเลย <laughs> ตรงนี้ถือว่าตื้น และแล้วรถยกของเรานั้นก็มีประโยชน์ในการรับส่งคนนะคะ ไปเรากลับบ้านกันปูกี้รอแล้ว ท่วมแบบรถช้ามากนะคะเที่ยวนี้เพราะว่ามวลน้ำน่าจะเยอะมากแล้วมันก็คงไม่รู้จะไปทางไหนอะนะ นี่ก็คือผู้โดยสารเที่ยวสุดท้ายนะคะพี่เขาก็โชคดี <laughs> อยู่ซอยยี่สิบสองก็เกือบสุดหมู่บ้านนะ กำลังไปส่งซอยสิบหกทับหนึ่งก่อนแล้วก็ออกไปส่งซอยยี่สิบสองแล้วก็เข้าบ้าน มาลีรออยู่ เสร็จภารกิจแล้วกำลังกลับบ้านซอยบ้านนะถือว่าโชคดีนะทำช่วงกลางๆแต่ว่าถือว่าสูงกว่าหลายซอยนะคะเพราะว่าหลายซอยน้ำยังไม่ลดเท่าไหร่เลยแต่ซอยบ้านนั้นแห้งแล้วนะ เนี่ยเดี๋ยวกำลังจะเข้าซอยนี่คือซอยเมนหลักของหมู่บ้านนะ น้ำสูงมากแล้วเนี่ยรถที่จอดอยู่ก็คือน่าสงสารมาก รถเล็กคือลอยเลยนะบางทีอะ ลอยเต็งเต้งตุ๊บป่องตุ๊บป่องแล้วก็คือต้นไม้ต้นไม้ล้มเยอะมากนะคะ บางบ้านนี่ก็แบบว่าเขาเรียกอะไรกระถางบัวนี่สงสัยปลาออกไปเที่ยวเล่นหมดแล้วไม่อยู่แล้ว ปกติร้องเพลงอีกสิบห้านาทีเที่ยงคืนแต่ไม่ใช่นะคะอันนี้เที่ยงคืนสิบห้านาที เข้าซอยเราดีกว่า นี่ ซอยเราก็ นี่เห็นไหมซอยเราน้ำลดแล้วนะแต่ว่าตอนเย็นอีพวกแสบออกมาวิ่งเล่นนะเดี๋ยวเราจะตัดคลิปลงให้ดู <laughs> กลับเข้ามาถึงบ้านแล้วนะคะลูกๆก็รอต้อนรับอยู่ ตื้อดื้อ ส่วนคุณแม่เราก็ขึ้นไปนวดข้างบนแล้วนะคะเดี๋ยวนะก็จะกินยาแล้วขึ้นไปอาบน้ำนอนแล้วนะ เหนื่อยอยู่เหมือนกัน หลับยัง
ยัง
เอ๊ะเอ๊ะ
กำลังจะแอบดูกล้องเลย
ดูกล้องอะไร
ว่ากลับมาหรือยัง
กลับมาแล้วแล้วก็ไปล้างขา แล้วก็ สงสัยอ่ะพี่อาบน้ำก่อนนะ
เออ
น้ำเสร็จแล้ว ขอกินขนมนิดนึงหิว พรุ่งนี้น้องปูต้องตื่นเช้าไปซ้อมนะคะตื่นเช้าไปซ้อมอ่ะก็ เอฟ ซี เรียกร้องว่าเมื่อไหร่จะมาปูนัทลัดทุ่งเมื่อไหร่จะมา วันนี้ ก็ มีโอกาสได้ถ่ายทำ สนุกสนุก เป็นจิตอาสาเล็กๆมีน้องคนหนึ่งอยู่ซอยสุดท้ายของหมู่บ้านเลย น้องให้ตังมาร้อยนึงบอกพี่พี่ครับผมช่วยค่าน้ำมันบอกไม่เป็นไรน้องพี่ทำได้จะบอกไม่เป็นไรครับนะรับน้ำใจผมไว้เถอะโอ้ได้ได้ขอบคุณมากเลยครับน้อง จริงๆมันก็ไม่ได้เปลืองน้ำมันเท่าไหร่หรอกแต่รถเรายกมาแล้วมันก็ใช้ให้มีประโยชน์นิดนึงก็ดีเพราะว่ามันก็สูงกว่ารถชาวบ้านเขาหน่อยนึงนะแต่นั้นไม่ได้ใส่แบบ ชุดยกห้านิ้วเจ็ดนิ้วมาก็ก็แค่ ยกให้ ในสไตล์ที่เราชอบเนาะ แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ลงไปยืนในตรงกลางน้ำน้ำสูงกว่าหัวเข่านะดิกอะ งั้นคิดดูดิพี่แบบบางคนหรือคุณยายคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยคุณตาเงี้ยต้องเดินเข้าในหมู่บ้านเนาะ ก็เดินไกล ถามปูบอกเอาไปช่วยเขาได้ไหมปูบอกไปเลยพี่ no problem หนูอนุญาตงี้ มารีเขาเป็นคน จิตใจอ่อนโยน ไม่ได้พูดเอาใจนะเขาไม่อยู่เขาไม่รู้ว่าเราพูด วันนี้คุณทำความดีแล้วหรือยัง
ทำแล้ว
ทำอะไร
ให้พี่เขา ขึ้นไปเกาะรถเขาเข้าบ้าน
<laughs>
แต่ก็ไม่ได้ไปส่งเขาถึงบ้านหรอก
เขาเกาะยังไงมา
เขาเหยียบข้างๆแล้วก็เกาะหลังคา
เหยียบบันไดข้างแล้วก็เกาะราวข้างบน
แต่ก็เปิดกระจกนะบอกให้เขาจับอันนี้ก็ได้แต่ เขาก็ไม่จับเขาจับข้างบนให้เขาขึ้นมานั่งเขาบอกไม่ ไม่เป็นไรครับสงสัยเขากลัวรถเราเปียกไง
อ๋อ อ๋อ เออ นั่นแหละ พี่ก็เลย ไปเลย เอารถพี่ที่ยกสูงมาเห็นไหมมันมีประโยชน์นะโจทย์
จ้า
นะ รถหนูก็ยกสักห้านิ้วเจ็ดนิ้วเลย
ยกพอ
พอพอละพอละโอเค โอเค
เดี๋ยวเขาทำถนนเสร็จมันก็ดีขึ้น
โอเค เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น เมื่อกี้นัทยาอยู่ด้านหน้านะคะ รอระหว่างรอผู้คนขึ้น ปรากฏว่าท่านผู้ว่าเมืองนนท์ได้ข่าวว่าพี่เขาบอกว่าผู้ว่ามาวันแรก ก็ต้องโดนรับน้องเลยค่ะ
รับน้อง
ด้วยน้ำท่วมเมืองนนท์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซนแจ้งวัฒนะ โซนตรงไหนปากเกร็ดเนาะ แล้วก็ของเราว่าบางแถวเนี่ยบางพูดบางตลาดอะไรเงี้ยท่วมให้ลืมเลย
อืม เนี่ยพรุ่งนี้ออกไปซ้อมแต่เช้าเนี่ย ไปไงก่อน
อ่ะ งั้นไปรีบนอน วันนี้เราก็มีเอ่อแฟนอีกหนึ่งคนนะคะ เขาอยู่ในกล้องมาส่งทุกคนเข้านอนด้วย ก็แฟนจะพูดอะไรไหมคะ ฝากอะไรถึง เอฟ ซี หน่อยไหมแฟน
พูดได้นี่อยู่ไม่ได้นะ
ปกติแฟนจะไม่พูดนะ แฟนจะส่ายหน้าอย่างเดียวอย่างนี้ <laughs> ไอ้มีอะไรบอก เอฟ ซี ไหม
อืม ขอโทษที่แบบว่าไม่ได้ลงคลิปเลยพี่นัทแหละไม่ยอมตัด
ผิดที่ฉัน ฉันเองที่ผิดเสมอ ใช่สิ แล้วมันก็อย่างนี้แหละ คลิปนี้เราขอลาไปก่อน
บายบาย
เจอกันใหม่
อี พี หน้า
อย่าลืม
ติดตาม
กด
กดไลค์กดแชร์กด
กด
subscribe บายบาย